สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง HAZEKY นะครับผม อ่าแล้วตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมมาอยู่ในเซิร์ฟ พี เอส จี นะครับหรือว่า Rift World ของเรานั่นเองนะครับผมไป ครับไปไปเล่นเซิร์ฟไอเชี่ยแปดเหลือหนึ่งใช่ โอ โอเคครับผมไป โอเคมา มาแล้วนะผมก็ คลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะผมก็อยู่ในเกม Minecraft นะผม <laughs> อยู่ในเกม Minecraft นะผมอยู่ในเซิร์ฟ โอ บี เอส จี นะครับหรือว่า Rift World นั่นเองนะครับผมมันอยู่ในมินิเกม Skywar นะครับผมอ่า โอเคจะลงไปละลงไปแล้ว อ้าวเปิดดิ นี่ครับ Diamond Axe ครับอืม จี จี ครับ ครับผม ไปครับเดี๋ยว หาของรอบบ้านเราก่อนนะครับผม เฮ้ย โอ้โห สัตว์เอ้ยแมปก็ไม่โหลดหัวร้อนเลย เมื่อกี้หัวร้อนกับการอัดคลิปมาแล้วผม เอ้ากระโดดขึ้นนี้ได้เฉยเลย ผมเปิด render โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวเราขอปิด render ก่อน อ่าประมาณนี้นะ อ่าโอเค ครับผมไป ครับต่อกันรัวๆเลยครับผม ชุดเกราะก็ double จะกาก <laughs> โอเค โอเคครับผมไป มีคนมาข้างหลังป่ะนี่ ไม่มีครับผมไป เรื่อยๆครับ บางครั้งผมก็อาจจะหลอนพูดแผ่วหลอนพูดอะไรไปก็ต้องขออภัยนะโอ้ โอ้ เนี่ยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะผม อ่า ไปครับ ปรับ มาแล้วผม ขอชุดหน่อย เออ โอเค ดาบหินก็เอามาก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะผม มา เอาโอเค ขอ ขอคาบนี้ก่อน อ่าครับ เป็นไม้แปรรูปนะครับผม โอเค ไปกันเลย มาฝั่งนี้ครับผม กางเกงเหล็กมา ไม้มาแล้วครับผม โอเค ไปเกาะนู้นกัน ครับ เดี๋ยวเราไปคิวไอ้ห่านั้นกันครับผม เอ๋คลิปนี้แม่งยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย จะห้าหกนาทีแล้วมั้งเนี่ย โอเค ไปไปไปเฮ้ยเชี่ยตก เอ้า สวัสดี สวัสดีปีใหม่พา โอ โอเคดิ คิดว่าสูงกว่าเราอะอ๋อ เออมาดิ มาดิ ใครสูงกว่าขอให้รู้ โอเคครับผม โอเคครับ ตกไปแล้ว <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ชนะกันไปอย่างยาวนานนะผมก็จีจีกันไปนะผม เอาโอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะผม แล้วก็กด subscribe ด้วยนะผม เพื่อให้ผมนะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ